พี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่น้ำหนาว น้ำหนาว
อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
ใช่ อันนี้เราอยู่บนภูเขา
อันนี้เราแวะเข้ามาสำรวจมาดูที่กางเต็นท์เฉยๆนะคะ เห็นแบบช่วงนี้เขากำลังแบบ
ที่ที่
เทรนกางเต็นท์กำลังมา เออ ปรากฏว่ามาแล้วมีคนเยอะ เขามากางเต็นท์กัน
มาแล้วเขาโยนอะไรเมื่อกี้อ่ะ
เอ่อล่อนเครื่องบินล่อนหรือเปล่า ดูพี่เขาเล่นเครื่องบินล่อนหนูไปดูแล้ว ดูไหม อ่าแต่ทำไมดู ว้าว
เครื่องบินล่อน
ใช่ไหม มันต้องโยนใช่ไหม ไหนดูสิ ขึ้นไหม คืออะไร เครื่องบินกระดาษหรือเปล่า ไปถามพี่ดูพี่เล่นอะไร
ไปถามพี่เขา
ฟี วู ดูสิมันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
ที่เขาหลายเป็นมา
เออพี่เขามาหลายเต็นท์คือเดี๋ยววันหลังเรามาไงครับ วันหลังเราก็มาหลายเต็นท์วันนี้เรามาสำรวจก่อนไง โอเคไหม
แล้วเราจะมาวันไหนอะทีนี้
เออ เดี๋ยวดูก่อน อยากมาไหมล่ะ
จะมา จะมาสิมา
อยากมาใช่ไหมครับ
แล้วเราจะ
อ้าว พี่เขาไปไหนละ พี่เขาไม่โยนเครื่องบินแล้วเหรอ
ให้เขาไปเก็บแม่
อ๋อ พี่เขาเก็บเครื่องบินแล้ว ตอนนี้คือระหว่างทาง
ฮะ
ดูเห็นไหมพี่กางเต็นท์เนี่ยไปดูพี่พี่ไหม
ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจเต็นท์ ไปเร็ว
เราจะไปสำรวจที่ เขาน่ะ
มาเร็วลูก
ไปไม่นานไม่เคยมาเลยกว่า
ไป
โดนหมด
นี่เราก็มาสำรวจ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะ อากาศหนาวไหม
กันเอา
เราจะเดินสำรวจเรื่อยๆอุ้ยดูดูต้นไม้ ดูหญ้านะครับน้องๆ ตอนนี้อากาศหนาวมากตอนนี้เป็นเที่ยงนะครับนี่ แต่ว่า มันหนาวมากเลย
กิ่งไม้หล่นเพียบเลย
นะดู นี่ดูเต็นท์ โหนี่คือแบบเต็นท์จัดใหญ่เลยพี่ดาดู นี่ ดูดิมีโต๊ะนั่งด้วยนะ เต็นท์เนี้ย อ๋อเข้าไปดูไหม อ่าเข้าไปดูเร็ว
มาไปดู
โอ้นี่เต็นท์นี้สวยมากครับ นี่ที่กาง